ตัดสีใหม่ให้ นี่กำลังเลือก นี่ตัดให้ตั้งเยอะ ปิดปากด้วยฮะนะ อันนี้เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบ ต้องถ้าประกอบต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้พอทำอย่างนี้แล้ว นี่อันนี้คือตรงกลาง แต่ดอก อันนี้ก็ดอก นี่ เดี๋ยวไว้รอดู อันนี้ยังไม่ว่างบอกประกอบ เพราะแกทำไม่ได้ แกมองไม่เห็นละ แกเย็บอย่างนี้ไม่ได้ เพราะแกมองไม่เห็นเส้นได้ นี่ไง อันนี้แกลองทำดูมันไม่สวยเห็นไหม เดี๋ยวพี่จะทำเอง นี่ถ้าทำแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมาต่อเป็นกระเป๋าไงอันนี้ นี่อันนี้ก็สวย อันนี้มีอันเดียวลอง นี่อันนี้เป็นผ้าไหม อันนี้เป็นผ้าผ้าธรรมดา แต่อันนี้เป็นผ้าไหมหมดเลย ไม่ใหญ่เนาะ อืมเอาแม่ไม่ต้องไปเลือกก็ได้แม่ อ๋อเลือกไปเลยเหรอแม่เลือกใส่กล่องเอากล่องนี้ ใส่กล่องนี้ก็ได้อะ เอาใส่กล่องนี้ไว้อะ เอาน้ำไว้ เมื่อวานเอาเก็บกล่องทิ้งเยอะเลย อืม สีเทามันมีมันมีเทาอันนี้อันนี้อันนี้ต่างหากนะอันนี้เดี๋ยวจะประกอบกับสีนี้ นี่
<laughs>
ไม่เป็นไรที่มันเปิดเปิดเอาซ่อนได้ไงแม่
ได้มันคาดปัดมาคาด
ไม่เป็นไรเออ ผ้านี้ตอนนั้นเก็บไว้ไงแล้วก็ มันโดน ฝนสาดเก็บตรงหน้าต่างแล้วมันก็เลยมีรอย มันก็เลยกินกินกันอะในนี้พี่ก็เสียดายไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเอาออกมาตัดเนี่ยเนี่ย บางอันก็เป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ยเพราะว่าเก็บไว้เยอะไงเนี่ยสีเหลือง เนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็เลยจะเอามาทำดอกไม้ ผ้าไหมหมดเลยนะคะอันนี้ ไว้ดูนะยายเนาะ นะยายเนาะ เนี่ยวันนี้เผลอๆทำวันนี้เสร็จเลยนะเนี่ยเขาอะ ทำไม่หยุดไม่หย่อน
เสร็จเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จไม่เสร็จไม่รู้
เดี๋ยวเสร็จบอกไหว
อืม
นะ
อ๋อตอนนี้ยอมแพ้ใช่ไหมแหมทีวันนั้นนะทำเอาอยู่นั่นแหละ อืม อันนี้เสร็จแล้วรอประกอบ
ก็เรียกง่ายๆเร็วง่ายดี
ไม่เป็นไรแม่ เอาไว้รอดูเนาะ
ค่ะนี่นะคะก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านวังรางใหญ่ค่ะแล้วก็บ้านห้วยไผ่อยู่ในพื้นที่ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ยาย ยาย
ครับนี่ก็เป็นทีมงานของกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองกรมทหารปืนใหญ่ต่อต่อสู้อากาศยานที่สองนะฮะ
ยาย
นี่ฮะเอาน้ำไปให้
โอ้โหตอนแรกดิฉันนึกว่าน้ำแพ็ค
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
น้ำดื่มน้ำใช้เพราะว่าเขาขาดน้ำดื่มน้ำใช้คุณผู้ชม
อ่า
ป รากฏว่าเอาน้ำไปให้เนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
ที่พี่ทหารกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขายังลงไปช่วยกันทำฝายฮะ
ตื่นนั่นก็ตื่นไม่คืนหลับหลับตอน
ปลูกป่าสร้างฝายสืบสานพระราชปณิธาน
หัวหน้าหลับ
นะครับ
จอยบันหลับกระตาหลับ
ไปสร้างฝายกัน ที่หมู่บ้าน
ดูความตั้งใจดูความตั้งใจความตั้งใจของเธอ
วันนี้ เราได้ติดตามน้องโยกับเพื่อนๆลงพื้นที่ไปกับทีมงานเดอะฮับสายเด็กครับ
แม่พาไปตัดแว่นละ